วันนี้วันศุกร์นะครับอยากให้ท่านผู้ชมรายการเช้านี้ที่หมอชิตมีความสุขกันให้มากๆเพราะฉะนั้นเรามีของขวัญมามอบให้นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากนะครับไม่อยากจะให้ประเมินมูลค่ากันเพราะว่าเป็นนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับมีทั้งแบบของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับสำหรับนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติจุดเด่นจะอยู่ที่หน้าปัดนะครับที่มีมิติทำจากโลหะ2ชั้นประกบกันจุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือเลข
ค่ะ
9 จะนูนสูงเด่นมากกว่าตัวเลขอื่นๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติและมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะครับส่วนนาฬิกาอีกแบบหนึ่งจะเป็นนาฬิกาไทยแลนด์ซึ่งลักษณะพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือจะมีลายธงชาติอยู่ที่ปลายเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นเวลาเข็มกระดิกไปแต่ละวิแต่ละวินะครับก็จะเหมือนกับธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ตลอดเวลาวันนี้ครับพิเศษจริงๆนะครับ
ค่ะ
เรามามอบให้กับท่านผู้ชมรายการเช้านี้ที่หมอชิตนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมนาฬิกาที่อยู่ในมือผมนะครับเรือนนี้เขาเรียกว่านาฬิกาไทยแลนด์เดี๋ยวให้กล้องซูมมาดูใกล้ๆนะครับจะเห็นที่บริเวณปลายเข็มวินาทีนะครับจะมีลายธงชาติไทยนะครับเล็กๆอยู่นะครับเวลาเข็มเนี่ยเคลื่อนทีละวิทีละวินะครับก็เหมือนกับธงชาติไทยสะบัดอยู่วันนี้เรามีนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติและนาฬิกาไทยแลนด์มามอบ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอันนี้นาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ
นะฮะ อันนี้เป็นขอบของผู้หญิงด้วยนะครับ
นะคะอันนี้เป็นของผู้หญิงด้วยค่ะก็มีทั้งหมดเนี่ย6แบบด้วยกัน
นะครับ ใช่ครับ30 เรือนมอบให้กับท่านผู้ชมเช้านี้ที่หมอชิตโดยเฉพาะเดี๋ยวให้คุณแจ็คให้กับท่านผู้ชมดูอย่างชัดๆนะครับนี่แบบของผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ไม่มีเงื่อนไขอะไรอีกแล้วนะครับเพียงแค่โทรศัพท์เข้ามาหลังจากจบรายการเช้านี้ที่หมอชิตตอน 7:30 นหลัง 7:30 นเราจะเปิดสายทันทีครบ30 ท่าน30 เรือนเราปิดเครื่องทันทีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านอื่นเนี่ยโทรเข้ามาซ้ำ 0815830160 จดเบอร์เอาไว้ก่อนนะครับ 0815830160 30 เรือนเท่านั้นนะครับที่เราจะมอบให้กับแฟนรายการเช้านี้ที่หมอชิตโดยเฉพาะส่วนท่านอื่นสามารถหาซื้อนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติและนาฬิกาไทยแลนด์ได้ที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศในราคา 999 บาทรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดทูลเกล้าถวายมูลนิธิพระดาบสนะครับ
ค่ะเอารายละเอียดก็ปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะตื่นมาเช้าวันนี้คุณผู้ชมแฟนๆรายการเช้านี้ที่หมอชิตก็เจอกับเรียกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆที่เรามอบให้กันก่อนเลยนะคะ
ครับ